พี่นิวคะพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะพี่นิว
ครับผมสำหรับงานในวันนี้นะครับก็จะเป็นรับชม EP 1 พร้อมๆกันนะครับผมกับแฟนๆเนาะก่อนวัน on air จริงนะครับจัดที่ชั้น 6 สยามภาวลัยนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้น้องๆนักแสดงนะครับ เกือบ 20 ชีวิตนะครับทั้งพี่ๆนักแสดงที่ร่วมในเรื่องด้วยนะก็มารับชมพร้อมๆกันกับแฟนๆนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าเป็นเรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยดีกว่านะครับก็เลยมารับชมพร้อมๆกันในวันนี้ฮะ
สำหรับความพิเศษมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับความพิเศษนะครับวันนี้ก็คือแฟนๆหนึ่งเลยก็คือจะได้รับชมก่อนใครๆเลยนะครับสองคือจะได้รับชมพร้อมๆกับน้องๆพร้อมกับแฟนๆทั่วโลกนะครับในระบบ live streaming นะครับผมซึ่งเราจะรับชมไปพร้อมๆกัน แล้วก็ 3 ก็คือน้องๆจะมีโชว์พิเศษนะครับในเพลงประกอบซีรีส์พร้อมกับศิลปินในวันนี้นะครับแล้วก็ 4 เลยก็คือนั่นแหละครับคือเป็นวันแรกที่เราจะได้รับชมซีรีส์ไปพร้อมๆกันครับ
ได้ฉายแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมทุกคนในที่นี้ยังไม่มีใครได้ดูนะฮะจะดูพร้อมๆกันไปกับแฟนๆทั่วโลกและแฟนๆในฮอลล์วันนี้เหมือนกันครับ
เห็นว่าติดทวิตเตอร์เลยตั้งแต่ยังไม่ on เพราะว่าแฟนต่างชาติแบบเรียกร้องอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะครับผมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติที่เรียกร้อง เพื่อที่จะดูซีรีส์ไปพร้อมกับแฟนไทยจากกระแส Twitter แล้วจนทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทาง AIS นะครับเพราะเนื่องจากว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ AIS Original Content นะครับซึ่งก็ได้รับอนุมัตินะครับผมได้รับชมพร้อมๆกับแฟนๆไทยไปพร้อมๆกันทั่วโลกในวันที่ 4 นี้นะครับซึ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยจะได้รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็แฟนแฟนไทยก็รับชมผ่านช่องทาง AIS Play ครับผม
ครับ
ครับ
ก่อนยังไงบ้างครับ ตอนแรกวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากๆครับวันนี้พวกเราโหเรียกว่าซุ่มซ้อมกันเต็มที่ครับผมวันนี้ก็วันที่รอคอยมานานที่พวกเราได้ถ่ายทำกัน แล้วก็มาให้แฟนๆดูกันทั่วโลกเลยนะครับผมดีใจครับดีใจ
ครับ
ถ้าวันนี้ตอนแรกแฟนคลับมาให้กำลังใจหน่อยได้เลย
นะฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่แฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศนะครับที่บางคนบินมาจากต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาดูซีรีส์พร้อมกันกับพวกเรารวมถึงแฟนๆที่ดูออนไลน์ด้วยครับผมก็ฟลุ้คคิดว่าแฟนๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเหมือนกัน
อย่างเพลงหรือความจิ้นนะคะของเรื่องนี้จะแบบ
เสิร์ฟตั้งแต่ตอนแรกเลย
โอ้
ถ้าจะให้ spoil เนี่ย ผมว่า จุกๆแน่นอนครับผมเพราะว่าเรื่องราวของความรักของพวกเรา
เริ่มเลย
นะฮะเริ่มเลยเริ่มเลยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
นิดหน่อยไหม spoil นิดหน่อย
เอาเรา
นิดหน่อยเหรอ
จัดเลย
ก็ดีใจครับผมที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมปล่อยไปตอนนี้ teaser ก็ทะลุ1 ล้านไปแล้วก็ ถามว่าก็น้องๆทุกคนนะครับผมที่ตั้งใจทำงานเรื่องนี้นะครับไม่เฉพาะใช่เฉพาะทีมงานและโอห์มฟลุ้คอย่างเดียวนะครับทุกคนตั้งใจกันหมด พอมันได้รับ feedback ที่ดียอดวิวที่เยอะนะก็ทุกคนเชื่อได้เลยว่าน้องๆก็น่าจะ happy และหายเหนื่อยกันครับ ครับผมอ่ะไปเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยครับผม
เริ่มจากไหนก่อนครับ
มายกมา
ก่อนเลยสวัสดีพี่ๆทุกคนนะ
สวัสดีสวัสดีพี่
ขอมาตรงกลางดีกว่า
พี่นาทีมาตรงกลาง
พี่นาทีมาตรงกลางเลยครับ มาตรงกลางเลยครับผม
เชิญ
เข้ามาข้างหลัง
รุ่นพี่รุ่นใหญ่
เลยครับ อ๋อโอเคครับ
สายหลุดแล้วสายหลุด
ครับ
พี่เล่นอะไรครับ
ครับผมขอเวลาแป๊บเดียวครับ
เป็นไงครับ
โอเคครับผมมารับเชิญนะครับผม
พี่ยินก็ได้พี่
ครับผมนัททิวครับมารับเชิญนะครับน้องๆเขาเล่นเป็นนิสิตนักศึกษากันก็เรื่องนี้ได้รับการติดต่อมาตอนแรกดีใจมากครับบอกว่าน้องนัททิวมาเล่นซีรีส์วายกันเถอะนะครับผมก็ดีใจนะครับก็ให้ผมเล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นอาจารย์ครับ ก็ได้อยู่ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากติดตามน่าจะมีผมใน EP 1 นี้เลยครับผม
สวัสดีค่ะณฉัตรนะคะก็เล่นเป็นผู้บริหารสาว
โอเค
ที่แบบว่าเราก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์วายและเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าน้องๆน่ารักมากใช่แล้วแบบเราก็แบบว่ามีความฟินอยู่ที่ความหวานของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับ
คนต่อไปมุกมาข้างหลังครับพี่พีทมาพี่พีทมา
โอเคครับ
ตรงกลางเลยครับ
พี่พีทตรงกลางมาตรงกลาง
เลยตรงกลางเลยโอเคครับโทษครับโทษครับ
โอเคครับ
คือลำบากมาก
เดี๋ยวไปทีละคนมาข้างหลังบ้างเป็นไงครับพี่
สวัสดีครับผมพีครับรับบทเป็นทอยครับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่โอมและพี่ฟลุ้คแล้วก็ทุกคนที่อยู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็หวังว่าแบบทุกคนน่าจะชอบกันเป็นเรื่องที่พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยตั้งใจทำมากๆก็ครบทุกรสแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่อบอุ่นใจทุกคนมากๆครับ
ครับต่อไปไปพี่ดิวก่อนมา พี่ดิวแล้วไล่มาพี่มีน
อันนี้คำถามว่าอะไรบ้างครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีครับผมชื่อดิวนะครับก็รับบทเป็นพายครับ ก็ความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ายังไม่มีใครที่ได้ดูเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็เรา วันนี้ที่มาที่โรงเนี่ยก็คือเป็นได้ดูครั้งแรกเลยร่วมกันเนาะก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าทุกคนพวกเราแล้วก็ทีมงานเนี่ยเต็มที่มากๆแล้วก็ ฝากด้วยครับ
ไปพี่มีนมาพี่มีนมา
สวัสดีครับ มีนนะครับรับบทเป็นโทนี่ครับผมก็วันนี้ ได้เจอพี่ๆทุกๆคนก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็อยากฝากบอกพี่ๆทุกคนนะครับว่าฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยครับถ่ายทำกันขมักเขม้นมากๆเลยครับทุกซีน ออกจากความตั้งใจทั้งหมดเลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมขอบคุณครับ
พี่โน่พี่โน่พี่โน่
นะครับรับบทเป็นเรน พี่ชายสุดหล่อของคิมนะครับ <laughs> ก็ตื่นเต้นมาก ทั้งจะได้ดู ซีรีส์แล้วก็ตื่นเต้นโชว์ด้วยเราซ้อมกันมาแบบ 3-4 รอบแล้วเนาะ ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่เปล่า กี่รอบกี่รอบ
10 รอบ 10 รอบ
10 รอบ 10 รอบ
ก็ ครับทุกคนก็ตั้งใจทุกคนพยายามมาเป็นเวลานานเพื่อให้สมกับความการรอคอยของทุกคน ก็ขอให้ชมอย่างมีความสุข
มาพี่ยายไหมตัวเล็กเรามาพี่ยายไหมมา
ตัวเล็ก
ก็รู้สึกจริงๆคือรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่า Love at Night นี่คือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลยที่ใหม่ได้เล่นค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกรู้สึกดีใจมากๆค่ะต้องขอบคุณพี่นิวกับพี่โด่งมากๆค่ะที่ให้โอกาสใหม่นะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่โอมกับพี่ฟลุ้คด้วยค่ะก็ยังไงก็พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
พี่แพนพี่แพนหน่อยแล้ว
ครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมปีเตอร์แพนทัศพลนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่นอกจากจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะโชว์ของพวกเราด้วยนะเพราะพวกเราก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่แล้วก็จริงๆเนี่ย นอกเหนือทั้งหมดเลยก็รู้สึกดีใจจริงๆที่ว่าการรอคอยการลงงานทั้งหมดที่เราได้ทำไปเป็นระยะปีกว่าๆแล้วเนาะวันนี้จะได้มาดูพร้อมกันแล้วก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวพี่โอมพี่ฟลุ้คแล้วก็ดรโด่งด้วยทุกคนเลยด้วยนะก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆครับผมฝากด้วยครับ
นะครับผมมา พี่ปิงเอาไปหน่อยสั้นๆมา
ครับผมสวัสดีครับปิงครับรับบทเป็นยูโรครับผมก็ ความรู้สึกก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับก็นี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยก็ เห็นเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็ตั้งใจกันทำงานมากครับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ดูพร้อมๆกับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
พี่ไลอ้อนขยับมาตรงนี้
ครับก็สวัสดีครับไลอ้อนครับผมรับบทเป็นโอครับก็สำหรับเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเป็นเรื่องแรกสำหรับผมนะครับผมแล้วก็ทุกคนในซีรีส์และก็ทีมงานทุกๆคนนักแสดงทุกๆคนเนี่ยเต็มที่มากครับผมแล้วก็อย่างที่พี่โอบอกครับซีรีส์เรื่องนี้จบแน่นอนครับ
จบดี
พี่กันครับผมพี่กันมา
สวัสดีครับผมกันกิติกรนะครับรับบทเป็นเพชรนะครับ ความรู้สึกก็ตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้มาเล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมโชว์ในวันนี้กับพวกพี่ๆด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ Love at Night Oh My Sunshine Night ครับขอบคุณครับ
ครับ ส่งท้ายมาที่โอห์มฟลุ้คเนาะฝากซีรีส์กัน ฝากเลยครับปิดท้ายเลยฮะมาอ่ะ
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดกำลังใจนะครับผมจากแฟนๆนะครับผมที่ ส่งให้พวกเราอย่างหนาแน่นนะครับตั้งแต่ถ่ายทำจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ถือว่านะ success สำหรับพวกเราแล้วเพราะว่าวันนี้เราได้ดูกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับซีรีส์ของเรานะครับผม
ครับผม
แน่นอนฮะ
ก็ผมก็ขอฝากช่องทางการติดตามนะครับ สามารถติดตามรับชมซีรีส์ของพวกเราได้นะครับผมทาง AIS Play นะครับ เริ่มวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ ก็มาดูซีรีส์พร้อมกันกับพวกเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ